ครับผมก็ นะครับ ถือโอกาสนะครับในการ ที่มา ตามความฝันของพระอาจารย์รูปหนึ่งนะครับ มาเชื่อมสัมพันธ์ตั้งแต่อธิษฐานจิต กลาง หนองวังบัวแดงนี้ครับ ที่มาครั้งก่อน ครับ มาได้อธิษฐานจิตตรงที่ใต้ปักธงตรงนั้นนะครับ จากวันนั้นถึงวันนี้ก็ราวๆประมาณหนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือนของเดือนธันวาจนเดือนจะสิ้นเดือนมกราจนวันที่หนึ่งของ กุมภาพันธ์พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ ที่ได้ว่าเนี่ยมีสุภนิมิตของพระอาจารย์บันดาล สุทัศธรรมโน ครับผมก็มีส่วนหนึ่งที่ได้มาร่วมจุดธูปอธิษฐานพร้อม กับพระอาจารย์สุวรรณ ครับ ที่ไปที่มาว่าเราอยาก จะมาจำพรรษากลางน้ำมีแพเรือนแพ ของพระอาจารย์ที่อยาก นะครับที่ต้องการมาตามสุภนิมิตของเพื่อนนะครับ จนในที่สุดท้ายสุดครับเมื่อวานนี้ก็ได้ทำต่อเรือเสร็จแล้วก็วันนี้อีกวันหนึ่งครับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับก็ได้ เคลื่อนแพมาอยู่กลางน้ำ วันนี้ก็จะขอสัมภาษณ์พระอาจารย์เพื่อนนะครับที่ ได้นะครับ นะ เดินทางหรือว่าเคลื่อนแพจาก ตรงที่สร้างของบ้าน ไผ่สีทองที่ว่าหนอง นะหนองน้ำนี่ก็เป็นวังบัวแดงครับเป็นหนองวังบัวแดงของไทยบ้าน ครับที่ร่วมกันสร้างและก็มีความศรัทธาต่อพระอาจารย์ ปลัดบันดาลสุทัศธรรมโนครับและพระอาจารย์สุวรรณ ครับได้สร้างแพให้เพื่อนลงมา ที่กลางน้ำแห่งนี้ที่ได้ นะอธิษฐานจิตบ้างและก็ประจวบเหมาะหลายๆอย่างลงตัวนะครับผมเชื่อว่าสิ่งที่อำนวย ให้เกิดความเป็นจริงนั้นนะครับก็คง เกิดขึ้นจากพลังศรัทธาของกลุ่มชาวบ้านไผ่สีทอง ซึ่งเป็น ทั้งบ้านนะครับส่วนหนึ่งก็เป็นศาสนาคริสต์นะนับถือศาสนาคริสต์อีกส่วนหนึ่งก็เป็นพุทธ แต่ผมเชื่อว่าพุทธหรือคริสต์นั้นในใจทั้งบุญกุศลที่ได้ศรัทธาต่อ พระศาสนาต่อพระ อาจารย์บันดาลนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีนิมิตหมายที่ดี และก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในที่นี้ ที่วังบัวบานแห่งนี้นะครับได้ดลบันดาล ให้ สาธุชนคนดีที่ ยังมีจิตศรัทธาต่อ นะส่วนคุณงามความดีนั้นผมว่าเชื่อเป็นเช่นนั้นครับ ครับและก็เหตุใดเฮ้าพวกเฮ้าเจ้าข่อยนะอย่างผมเองนะครับ วุฒิชัย ใจสนแนะนำนักจัดรายการวิทยุ นะเสียงธรรม ครับและก็ได้มา ได้กลางอยู่กลางน้ำแห่งนี้นะครับร่วมกับพระอาจารย์บันดาลพระอาจารย์สุวรรณนะครับผมก็จะได้กราบนิมนต์พระอาจารย์นะครับให้การสัมภาษณ์ ครับให้การสัมภาษณ์เท่า เพื่อจะได้ให้สาธุชนคนดี หลายพื้นที่ครับได้ชมวิทัศน์ชมภาพที่การถ่ายทอด นะครับการสัมภาษณ์ครั้งนี้นะครับไปทั่วโลกไปทั่วทุกสถานที่ใคร ชมใครดูนะครับก็จะได้เข้าใจ ว่าเจตนายังไง เจตนาจังใดนะครับจนได้มาอยู่ที่นี่นะครับก็กราบนมัสการพระอาจารย์นะครับให้ความกระจ่างในการ ที่เข้ามาอยู่นี่ตั้งอยู่นี่นะครับ อยู่ๆจะมาคิดเองเออเองมันก็คงลำบากถ้าไม่มีเกิดศรัทธาและก็แรงบันดาลใจและก็สิ่งสำคัญนั้นก็คือ พลังศรัทธาและความเชื่อที่มีเหตุมีผลนะครับโดยพิสูจน์ด้วยตนเองถึงจะเกิดขึ้นได้ครับนิมนต์พระอาจารย์ครับผมครับ
ครับก็ขอ ขอบพระคุณครับท่านอาจารย์วุฒิชัย นะครับแล้วก็ ที่มีมื้อนี้ นะครับก็อย่างที่คุยกันไว้ว่า คำสอนของพระพุทธเจ้านั้น ว่าเป็นเรื่องบังเอิญ นะครับอย่างที่คุยกับท่านอาจารย์วุฒิชัยตลอดว่าคำสอนของพระพุทธเจ้า
ครับผม
ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
ครับผม
ครับพระพุทธเจ้าทรงสอนให้เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม
ครับ
ครับสรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นอุบัติขึ้นในโลกนี้เกิดขึ้นก็เพราะกรรม กัมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลก ย่อมเป็นไปตามกรรม พระพุทธองค์ทรงตรัสเรื่องกฎแห่งกรรมเรื่องกฎพระไตรลักษณ์ฉะนั้น ที่มามื้อนี้ เมื่อหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะครับผมกับท่านอาจารย์สุวรรณผู้เป็น เลขานุการส่วนตัวของผม กับท่านอาจารย์วุฒิชัยผู้เป็นสหชาติสหธรรม ของผมผู้สหชาติหมายถึงอย่าง สหชาติหมายถึงผู้เกิดปีเดียวกัน
ครับผม
นะครับปีเดียวกันแต่เฮาบ่อาจเอื้อมถึงเบื้องพระยุคลบาทแห่งพระตถาคตเจ้า แต่ว่าเป็นสหชาติ ที่มีสหธรรมที่เกิดปีเดียวกันเดือนเดียวกันพศเดียวกันคือพศสิบเอ็ดเดือนพฤษภา
ครับผม
คือกัน
ครับ
นะครับ และก็อุดมการณ์เดียวกันที่ได้ร่วมกันทำงานเพื่อบำเพ็ญศาสนาแต่ต่างเพียงสถานะ
ครับ
สถานะของเพิ่นเป็นฆราวาส สถานะของผมเป็น บุคลากรฝ่ายสงฆ์เป็นเนื้อหน้าบุญของโลก ที่มามือนี้มีมือนี้ เพราะบุคลาธิฐานเพราะอธิษฐานของ สัตว์จำพวกหนึ่งสัตว์จำพวกนี้เป็นสัตว์จำพวกเป็นสัตว์เดรัจฉาน หมายถึงพญานาค พญานาคมีฤทธิ์มีเดชก็จริงแต่พระพุทธองค์ทรง ดำรัสตรัสไว้ว่าพญานาคเขาเป็นสัตว์เดรัจฉาน แต่เขามีฤทธิ์มีเดชก็จริงแต่พญานาคไม่สามารถบวชในพระศาสนาได้ นะครับญาติโยมจังสิเห็นว่าเป็นหยังจังมีพญานาค อยู่หน้าพระอุโบสถ หน้าศาลา หน้าเมรุเผาศพอย่างต่างๆเพราะพญานาค เคยบวชในพระศาสนาแห่งพระตถาคตเจ้า หลังจากที่บวชไปแล้ววิสัยของสัตว์ยามมื้อคืนจะกลับกลายเป็นธรรมชาติของสัตว์คือเป็นงู นะครับสงฆ์ในขณะนั้นเลยประกราบบังคมทูลพระตถาคตว่ามีภิกษุรูปหนึ่งกับร่างกายเป็นงูเป็นพญานาคก็เลยนำตัวเข้าเฝ้าแด่พระตถาคต พระตถาคตทรงตรัสว่า เป็นหยังเธอเฮ็ดแบบนั้น ภิกษุรูปนั้นจึงบอกว่าข้าพระบาทมีความศรัทธาในบวรพุทธศาสนา ข้าพระบาทเลยปลอมตัวมาเป็นพระภิกษุสงฆ์คันข้าพระบาทบ่ปลอมตัวมาข้าพระบาทสิบ่ได้บวชในพุทธศาสนา ฉะนั้นพระพุทธองค์ทรงระงับอธิกรณ์ว่าก็เลยให้ ก่อนที่มีการบวชในบวรพุทธศาสนา เธอต้องบวชเป็นนาคซะก่อน นะครับแต่ว่านาคเพิ่นบ่ทรงอนุญาตให้บวชก็จริงแต่ว่าก่อนที่สิบวชในพุทธศาสนา ต้องบวชนาค เขานาคสามมือสามคืนเจ็ดมือเจ็ดคืนแล้วค่อยบวชในบวรพุทธศาสนา
ครับผม
อันนี้ผมสิเข้าเรื่องของผมคือว่าที่ผมมาอยู่ตรงนี้มาอธิษฐานจิตและมานั่งอยู่แพร่ที่ท่านอาจารย์วุฒิชัยสัมภาษณ์ณปัจจุบันการนี้ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หนึ่งเดือนเต็ม นะครับที่ผมกับท่านอาจารย์สุวรรณอาจารย์วุฒิชัยได้เคยมาอธิษฐานจิตเป็นองค์อธิษฐานที่หนองน้ำ หนองเบน นะครับหนองเบน อีกชื่อหนึ่งของชาวบ้านเรียกหนองแซงใหญ่ก็ดีหรือชื่อเป็นทางการขึ้นหนองบอ นะครับอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย เพราะพญานาค เกิดสุภนิมิตมนิมิตให้ผมหลังจากผมมาแต่อำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารได้ไปนำหาน้องสาวของโยมแม่ กลับขึ้นมาแล้วพญานาคคนมาเข้าฝันว่ากราบอาราธนานิมนต์ท่านพระอาจารย์บันดาล ไปอธิษฐานจิตที่หนองน้ำแห่งนี้ หลังจากท่านพระอาจารย์ไปอธิษฐานจิตแล้วหนองน้ำแห่งนี้สิเกิดสิ่งที่ดีงาม สิ่งที่เป็นมงคลต่อสถานที่ ต่อบ้านต่อเมืองในการต่อไป ฉะนั้นผมก็เลยอธิษฐานจิตบุคลาธิษฐานในวันที่ยี่สิบสามธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบหก มาอธิษฐานกับท่านอาจารย์สุวรรณผู้เป็นลูกศิษย์ลูกหากับท่านอาจารย์วุฒิชัยและกับคุณโยมบูเรียนถาวรผู้เป็นน้องชายของโยมพ่อเสถียรถาวร ประธานกลุ่มอนุรักษ์ วังบัวแดงแห่งนี้ของจังหวัดหนองคายนะครับ มาอธิษฐานแล้ว สามมือต่อมามีโยมถวายไม้ไผ่นะครับไม้ไผ่บ้านเพื่อจะมาประกอบเป็นแพการจะมาอยู่กลางน้ำได้ มันต้องมีวัสดุอุปกรณ์คือเป็นแพไม้ไผ่ นะครับที่เห็นอยู่ในปัจจุบันนี้มันมันสมบูรณ์แล้วแต่ย้อนไปในหนึ่งเดือนที่ผ่านมาคณะสงฆ์มีท่านอาจารย์สุวรรณมีหลวงพ่อคูณ ลูกศิษย์ลูกหาได้พากันไปตัดไม้ไผ่ที่โยมท่องปานโยมท่องสวรรค์จันทวงศ์โยมบ้านดอนหวายชุมชนดอนหวายไผ่สีทองถวายมานะครับคุณโยมน้อย คุณโยมฉรวยโยมแม่ฉรวย ถวายไม้ไผ่สางไผ่ไม้ไผ่ ด้ามขวัญนะครับมาเป็นก่อนมุ่งหญ้า ที่เห็น เป็นกุฏิแพร่ในปัจจุบันขณะนี้ที่ท้ายทัพในขณะนี้ ธรรมภาพขอกราบขอบพระคุณโยมแม่ทั้งสองทั้งสาม กราบขอบพระคุณ ญาติโยมที่สนับสนุนและกราบขอบพระคุณโยมแม่การบินไทย ที่ถวายปัจจัยมา แปดพัน บาท ขอกราบขอบพระคุณทิดเปิ้ลเอาลูกศิษย์ที่ภูเก็ตถวายปัจจัยมา สามพัน บาท แล้วก็พี่น้องป้องปาย ทุกผู้ทุกคนที่ได้ซอยเหลือมาทุกผู้ทุกคนที่ร่วมบริจาคปัจจัยไทยธรรมไทยทานได้มาซื้อยา นะครับซื้อยาเป็นเงิน สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาท นะครับ ใช้เวลาทำงานอยู่ประมาณหนึ่งเดือนสมบูรณ์ครับแรงงานของสงฆ์คณะสงฆ์สองรูป ท่านอาจารย์สุวรรณหลวงพ่อคูณ และก็โยมพ่อกองโยมพ่อผองที่ไปซอยตัดไม้ขนไม้และก็ขอกราบขอบพระคุณทายกทายิกาโยมพ่อโยมแม่ทุกผู้ทุกคนที่บริเอ่ยนามและก็โดยเฉพาะที่สำคัญที่สุดที่อาตมาภาพปลื้มใจและก็ดีใจที่คุยกันว่า มิตรภาพสิ่งที่ดีงามเกิดขึ้นคือประธานกลุ่มอนุรักษ์วังบัวแดง นะครับเพิ่นเป็นคนในคริสตศาสนาแต่ว่ามีความเชื่อในความเป็นจริงเชื่อในพระสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญ เพิ่นร่วมกันกับทีมงานน้องนุ่งของเพิ่นหาหกคนได้ซอยกัน ไปเคลื่อนไม้ไผ่จากบ้านดอนหวาย บ้านไผ่สีทอง ชุมชนดอนหวายไผ่สีทองมาประกอบแพร่ ขอกราบขอบพระคุณโยมพ่อเสถียรถาวรกราบขอบพระคุณโยมพ่อบุญชูถาวรกราบขอบพระคุณโยมพ่อนดมกราบขอบพระคุณโยมพ่อ โบเรียนกราบขอบพระคุณโยมอายเสียงซ่าที่ได้ซอยกันประกอบแพร่และก็อื่นๆที่บ่ได้เอ่ยนามขอกราบขอบพระคุณท่าน ทั้งสี่คนหาคนเป็นอย่างสูงยิ่งและก็มื้อเช้านี้ครับหนึ่งกุมภาพันธ์เวลา เก้านาฬิกาได้เคลื่อนแพร่ออกมา ประดิษฐานณกลางน้ำวังบัวแดงบ้านไผ่สีทองกำกึ่งกลางกับบ้านหนองบอ ตำบล เวียงโคกตำบลประโคอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย ที่ถ่ายทำในปัจจุบันคือจะเห็นภูมิทัศน์นะครับของ ข้างหลังของผมนี่นะครับเป็นบ้านหนองบอครับท่านอาจารย์วุฒิชัยบ้านหนองบอ
ครับผม
ทั้งนี้เป็นบ้านไผ่สีทองครับ ซ้ายมือผมนะครับกล้องกล้องจับไปนี่คือบ้านไผ่สีทอง นะครับท่าน้ำวังบัวแดงของบ้านไผ่สีทองตำบลเวียงคุก ด้านด้านหลังของผมนี่เป็นบ้านหนองบอนะครับตำบลประโคอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย ในเขตครอบคลุมพื้นที่ หนองน้ำสาธารณะหนองบ่อ สองพัน กว่าไร่ ที่เป็นโครงการพระราชดำริขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับโครงการอุทกพัฒน์ มีท่านดรสุเมธตันติเวชกุลเป็นประธานอุทกพัฒน์ นะครับนี่โครงการที่สืบเนื่องกัน แต่กับโครงการที่ผมมาทำพิธีจัดสืบต่อชะตาน้ำนะครับ
ครับผม ครับ
ที่ ป้ายแผ่นผ้า นะครับพิธีสืบต่อชะตาน้ำณวังบัวแดงบ้านไผ่สีทองโดย หลวงพ่อพระครูวรรณสารโกวิท เจ้าคณะอำเภอเมืองหนองคายจะมาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นะครับมีพระประหลัดบันดาลคืออาตมาภาพคือผมเองเป็นประธานจัดสร้างประธานดำเนินการ แต่มือยังประธานในกำหนดนะครับ ยังยังไม่กำหนดวันในพิธี นะครับเพราะตอนนี้อาตมาภาพคงติดภารกิจ นะครับญาติโยมมีศรัทธาในการถวายปัจจัยสร้างกุฏิที่วัดเทพนิมิตร ชุมชนดอนหวายบ้านไผ่สีทองอยู่ นะครับจึงขอกราบเรียนพี่น้องญาติโยมทั้งหลายขอเชิญชวน นะครับพุทธศาสนิกชนคริสตศาสนิกชนคนไทยทุกหมู่เหล่า ที่อยู่ใต้ร่มพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ร่วมใจกันเป็นหนึ่งเดียวครับ ร่วมจิตร่วมใจกันสมัครสมานสามัคคีเพื่อความ เป็นสมานฉันท์ของประเทศไทยเชิญชวนในการมาท่องเที่ยววังบัวแดงที่หนองน้ำสาธารณะบ้านไผ่สีทองบ้านหนองบอตำบลเวียงโคกตำบลปะโค นะครับเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว นะครับภาพนี้ที่ท่านอาจารย์พุทธิชัยที่มาสัมภาษณ์ สัมภาษณ์สดแต่ว่าสิไปออกอากาศอาจจะเป็นเทปบันทึกภาพที่ลงใน เฟซบุ๊กก็ดีใน อินเทอร์เน็ตก็ดีใน YouTube ก็ดี จะเห็นรายละเอียดนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเหตุการณ์จริงภาพจริง นะครับบ่มีการตัดต่อบ่มีการเสริมแต่งคือภาพที่ถ่ายที่ แพแห่งนี้ นะครับเป็นแพที่พญานาคเพิ่นได้อธิษฐานจิตแต่มาภาพเป็นบุคลาธิฐาน นะครับที่หนองน้ำแห่งนี้มื้อนี้เป็นจริงแล้วครับ สำเร็จเสร็จจิตขอกราบขอบพระคุณ ญาติโยมทุกผู้ทุกคนที่เอ่ยนามก็ดีบ่เอ่ยนามก็ดี นะครับที่มีส่วนร่วมในการเคลื่อนแพประกอบแพเพื่อจะตระเตรียมพิธีใหญ่พิธีสืบต่อชะตาน้ำที่เกิดขึ้นณวังบัวแดงบ้านไผ่สีทองบ้านหนองบอ ก้ำกึ่งกลางกับตำบลเวียงโคกกึ่งกลางกับตำบลประโค สิ่งที่ว่ามานี่นะครับจะถูกหรือผิด จะดีหรือชั่วนั้นขอให้ญาติโยมทั้งหลายได้พินิจพิจารณาด้วยปัญญาสีเสือในคำบอกของอาตมาภาพพระปรัตบันดาลสุทธธรรมโนเจ้าวาดวัดเทพนิมิตรบ้านไผ่สีทองตำบลเวียงโคกอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย หรือไม่จะเสือหรือบ่เสือนั่น ก็ให้ท่านใส่ปัญญาพินิจพิจารณาแต่สิ่งที่ท่านได้เห็นในปัจจุบัน ก็คือหนึ่งเดือนที่ผ่านมา แพอันนี้ บ่ได้บริจาค จากหน่วยงานราชการ เทศบาลบ่ได้ซอยแม้แต่บาทหนึ่งกำนันผู้ใหญ่บ้านบ่ได้ซอยแม้แต่สลึงหนึ่งเกิดขึ้นเพราะแรงศรัทธา ของชาวบ้านปุถุชนคนธรรมดา ถวายไม้ไผ่ นะครับ แพ้อันนี้ขอกราบเรียนท่านอาจารย์วุฒิชัยสื่อสารมวลชนนักจัดรายการเสียงธรรมอภัยทานของวัดพระธาตุราชบำรุง นักจัดรายการอิสระได้รับทราบว่า เป็นแพที่เกิดจากพลังศรัทธาของทายกทายิกา ที่ศรัทธาต่อบอนพุทธศาสนา ศรัทธาต่อผมพระอาจารย์ปรัชบันดาลสิทธธรรมโน ศรัทธาต่อท่านอาจารย์สุวรรณยโสธโรผู้เป็นพระเนื้อหน้าบุญ นะของโลกผู้เป็นเนื้อหน้าบุญเป็นพระของประชาชนบ่ได้พระของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งเป็นพระของพุทธศาสนิกชนหรือคริสตศาสนิกชนทุกหมู่เหล่า นะครับทุกศาสนาในประเทศชาติของเราสามารถอยู่ร่วมกันด้วยสันติภาพ ด้วยสันติธรรม ด้วยสันติสุข นะครับก่อนที่จะจบในการสัมภาษณ์ นะครับผม ในนามผู้เป็นประธานจัดสร้าง นะครับขอวิงวอน ท่าน ผู้รู้ท่านผู้เจริญท่านผู้มีการศึกษาทั้งหลาย โปรดพึ่งรู้พึ่งเข้าใจว่าในสิ่งที่ที่ทำไปผมเฮ็ดตามความเชื่อของผมตามศรัทธาของผม ผมไม่มีเจตนาให้ท่านเชื่อตามผมแต่ว่า ท่านก็ต้องเคารพในเจตนาของผมผมทำไปเพราะเจตนาอันบริสุทธิ์ ในการพิธีสืบต่อชะตาน้ำตามคำอาราธนานิมนต์ของพระยานาคณหนองน้ำแห่งนี้ เกิดขึ้นเป็นความจริงเป็นความเชื่อส่วนโตส่วนบุคคลของพระปรัชบันดาลสิทธธรรมโนภิกขุเจ้าวาดวัดเทพนิมิตรแต่เพียงผู้เดียวบ่ได้เกี่ยวกับหน่วยงานราชการ แต่เฮ็ดแล้วมันก็สืบเนื่อง เพราะมันเป็นชุมชนเป็นเทศบาล การอยู่ร่วมกัน ต้องเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกันเจตนาธรรมภาพที่จะมาเฮ็ดสืบชะตาน้ำที่วังบัวแดงบ้านไผ่สีทองแห่งนี้คือเจตนาภิกขเวอันบริสุทธิ์ ต่อทางพระวังพุทธศาสนาและให้ชาวบ้านได้ประกอบสมาชีพในการทำประมงหาอยู่หากินด้วยความสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลมากราบอาราธนานิมนต์พระมหาเถระผู้รับผู้ใหญ่ของอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายมาเป็นประมุขประธานฝ่ายพระสงฆ์โปรดเมตตาธรรมเจริญพระพุทธมนต์ณหนองน้ำแห่งนี้ สวดแผ่เมตตาธรรมให้เราสรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลายผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากผู้ที่ลำบากให้เขาได้ไปพุทธไปเกิดดวงวิญญาณของเขาเราสัพพเวสี พระ พระนางธรณีพระแม่คงคาเจ้าที่เจ้าทางนายคิดนาคาไม่ให้สากรักบ้านรักเมืองผู้เป็นใหญ่จงรับรู้รับทราบในเจตนาของผู้ข้า พระปรัชบันดาลสุธาธรรมโนภิกขุพร้อมด้วยคณะศิษย์คณะสงฆ์ทายกทาธิกาท่านอาจารย์วุฒิชัยผู้เป็นนักข่าวมาสัมภาษณ์ในมื้อนี้ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วม ในการเคลื่อนแพร่มานะ หนองน้ำวังบัวแดงหนองบอหนองสาธารณประโยชน์แห่งนี้เพื่อสร้างสาธารณประโยชน์บ่ได้หวังประโยชน์ส่วนตัวเกิดขึ้นแก่ธรรมภาพแต่เป็นประโยชน์ต่อจังหวัด หนองคายเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ณวังบัวแดงบ้านไผ่สีทองบ้านหนองบ่อตำบลเมียคุกตำบลประโคอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายจึงขอเรียนนมัสการ พระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่ทุกรูปทุกองค์ที่อาจจะได้สดับรับฟังหรือเบิ่งนะครับการสัมภาษณ์ในการครั้งนี้คือว่าเกล้ากับผมทำไปด้วยความเสื่อความศรัทธาส่วนโตของเกล้ากับผมแต่แล้วน้อมนำสิ่งที่ความเสื่อความศรัทธาของตัวบุคคลของเกล้ากับผมให้เป็นความเสื่อความศรัทธาที่ยั่งประโยชน์แก่มหาชนชาวจังหวัดหนองคายและจังหวัดใกล้เคียงและทั่วประเทศไทยเพื่อให้เป็น Amazing การท่องเที่ยวในเชิงพุทธอนุรักษ์ธรรมชาติตามโครงการพระราชดำริแห่งพระเจ้าอยู่หัวโครงการรักน้ำในฉะนั้นขอกราบเจริญพรเรียนเชิญญาติโยมทั้งหลายใส่ปัญญาพินิจพิจารณาจะเชื่อในบทสัมภาษณ์ก็ได้หรือบ่เชื่อก็ได้นี่เป็นความเชื่อเฉพาะโตของ อาตมาภาพพระปรัชบันดาลจึงขอเจริญพรเรียนมาเพื่อทราบเจริญพร
สาธุครับผม